ที่โรงเรียนมาแวะร้านนี้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรอีก
นอกจากข้าวมันไก่จะอร่อย มีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงนะ
ค่ะ
มี
บะหมี่
ข้าวหมูกรอบบะหมี่เหลืองบะหมี่หยกนะ แต่ว่าลูกสาวเขาสวยร้านให้หน่อยครับ
อย่าลืมมาทานกันนะคะ ร้านบะหมี่เกี๊ยวเยาวราช
อ่ามีเกี๊ยวเยาวราชสาขาเชียงราย สวัสดีครับ สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายอยากกินข้าวมันไก่ วันนี้เรามากันที่
ค่ะ
ที่ไหนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
แยกที่จะไป
ก่อนถึงห้าแยกพ่อขุนเชียงเมืองรายครับ
ค่ะ
นี่ร้าน บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งเยาวราชนะ บางคุณเคยมากินบางคุณบอกอร่อย
ปอปอคนบอกอร่อยเพราะว่าโรงเรียนปอคนอยู่ตรงนี้ค่ะ
นอกจาก ที่โรงเรียนมาแวะร้านนี้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรอีก
นอกจากข้าวมันไก่จะอร่อย มีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงนะ
ค่ะ
มี
บะหมี่เกี๊ยว
ข้าวหมูกรอบบะหมี่เหลืองบะหมี่หยกนะแต่ว่าลูกสาวเขาสวย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ภารกิจหลักเลยนี่ ไอ้ที่ว่า
มีหมูสเต็กด้วยค่ะ
เอาไปไหนแล้ว ลูกสาวเขาอะ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ โอ้น่ากินมากเลยปอคุณก็เคยมาชิมใช่ไหม
มาประจำค่ะ
โอ้อันนี้คือย่างเตาอย่างนี้แล้วนะเฮียเนาะอืมเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับ แปดปีอยู่ตรงนี้เลยเหรอครับอ๋อ เคยมากินแต่ร้านอะไรนะร้านลุงไทยข้าวแกงลุงไทย
สั่งทางแกร็บฟู้ดหรือว่า
อืมสั่ง
อะไรนะ
สั่งแก๊ปได้สั่งชื่อร้านก็ตามนั้นเมื่อกี้นะครับข้างบนเลยใช่ไหมอ่าครับ ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะเฮียนี่
อยู่ทางไปสนามกีฬากลาง
ครับ ตรงข้ามกับเยื้องๆกับโลตัสโลตัสเล็กเนี่ยนะครับเยื้องๆโรงเรียนจะมาซื้อของโลตัสพอดี ครับ ก็เปิดเปิดทุกวันไหมเฮีย
ทุกวันครับ
เปิดทุกวันเลยเนาะ ครับ ที่มาชิมร้านนี้เห็นลูกสาว สวย <laughs> ก็เลยแวะมาดูนางเอกสาวหน่อย
เดี๋ยวน้องฝ้ายสั่ง
เธอกินอะไร
น้องฝ้ายสั่งข้าวมันไก่ไปแล้วนะคะเพราะว่าอยากกินข้าวมันไก่
อ่าข้าวมันไก่นะที่นี่มีหมูสเต็กด้วยหมูสเต็กนี่ย่างแบบนี้ก็ใครก็สั่งแก๊ปสั่งอะไรได้
แก๊สกับ
มีมีหลายอย่างน่ากินทั้งนั้นเดี๋ยวให้ดูหน่อยเดี๋ยวให้ดูหน้าหน้าร้านหน่อยเนี่ยก็จะมีข้าวหมูแดงข้าวมันไก่นะมีกุนเชียงมีแบบน่ากินอ่ะนะมีหมี่หยกมีหมี่เหลืองนะครับสั่งได้ทั้งแก๊ปแล้วก็ ฟู้ดแพนด้าเนี่ยอยู่ในเมืองก็สั่งได้หมด มาที่นี่ถ้าต้องต้องสั่งเลยนี่สั่งอะไรเฮียถ้ามาที่นี่แบบว่า ส่วนมากเลยจะขายดีที่สุดของร้านเนี่ยเฮียขายอะไร หรือว่าพอๆกันนะ
แต่เขามีเขามีเขามีเยอะหน่อย
อ่างั้นผมสั่งบะหมี่ที่ว่าอร่อยน่ะเซตหนึ่งแล้วก็หมูสเต๊ะ ยี่สิบไม้ แล้วก็ข้าวมันไก่หนึ่งจาน ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบ อะไรอะไรอย่างเงี้ยขายดีเอาแห้งนะ ครับ เปิดมาแปดปีแล้วครับเนี่ย สั่งได้ทั้งแก๊ปแล้วก็ฟู้ดแพนด้านะครับอืมโอ้ยมาดูเดี๋ยวดูเขาลวกเส้นครับ นี่มาดูลวกเส้น แบบแบบแห้งเฮียเนาะ
ครับแห้งครับ
อืม อย่างนี้เท่าเท่าไหร่เฮียอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าแห้งตรงนี้
อ่านี่พิเศษสี่สิบครับ
สี่สิบบาทครับ โอ้หอมหอมมากเลยน้ำมันเจียวหอม ลวกร้อนๆเนาะมีผักอยู่ใต้ เส้นเหนียวนุ่มครับ โอ้ออเดอร์มาเต็มเลย ทั้งแก๊ปทั้งแก๊ปทั้ง ฟู้ดแพนด้าครับ อ๋อเขาใส่หมูแดงให้ด้วย
ครับ
โอ้ดูน้ำจิ้มของน้องฝ้ายนะครับก็มีน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะโอ้พูนๆนะครับแล้วมีน้ำซุปอย่างดีให้เลยนะ ไปแล้วครับคุณเด่นรอกินหมูสะเต๊ะอยู่เด้อพี่น้อง ไปน้องฝ้ายเขาหิวข้าวครับ รอกินหมูสะเต๊ะนะอ่าให้น้องฝ้ายชิมดูน้ำน้ำซุปเขาเป็นยังไง
ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ
ปองคุณก็ชอบมาเคยมากินเหรอแต่ว่านานนะมั้ง
ค่ะ นานแล้วค่ะตั้งแต่เรียนโรงเรียนสันติ
ยังไง
อร่อยค่ะ
อืม
มันจะออกกลิ่นกลิ่นเหมือนกับโบราณโบราณ
มันอยู่ที่น้ำจิ้มไงน้ำจิ้มเขาใส่
หอมมันเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของเขาค่ะ
ใส่ ครับ น้ำจิ้มเขาใส่หลายๆอย่างก็หอมใส่เต้าเจี้ยวใส่อะไรนะใส่
ค่ะ มีขิงมีอะไรออกมามีขิงเต้าเจี้ยวอร่อย
อืม อืม เนาะ อืมสดน้ำร้อนๆอยากกินข้าวยิ่งกับเด็กอยากกินข้าวมันไก่มาจากนู่นแล้ว ก็เลยต้องพามากินที่นี่ สดน้ำร้อนๆไปครับ อืม
อืมอร่อยค่ะอร่อย
มีไหนลูกสาวเขาไปแต่งตัวหรือไปไหนมาหายไปนานมากเลย <laughs> เดี๋ยวให้น้องเขามาย่าง
ลุงเด่นไม่ได้ถอดเขี้ยวหรือเปล่า
ฮะ
ใส่เขี้ยวอะไรมาวันเนี้ย
เออวันนี้
น่ากลัวเด็กเด็กวิ่ง
เราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจมันจะมาถ่ายนะเรามันจะมาซื้อของแล้วก็เมื่อกี้เห็นน้องเขาปิ้งหมูสะเต๊ะอยู่ก็เลยว่า
ลุงเด่นถูกใจเลยใช่ไหม
เออก็ก็ สาวจีนอะไรอย่างเงี้ย อืม หมูแดง
ที่จริง
ชิมไหมอ่ะลองชิมมันดูหน่อย ที่จริงอะไร
ที่จริงเขาจะมีไอ้ถ้าเป็นหมูแดงเขาจะเอาน้ำจิ้มแดงๆราดหน้าเนาะ
อ่า
ป้าเอาเอาเอา
เราจะเอาตะเกียบพี่ก็ได้นะ เอานั่นแหละเอาเอาคนๆให้หน่อย เราชิมให้ดูด้วย โอ้ ลูกค้าก็เข้ามาตลอดครับ
อู้ อืมหอมค่ะ เส้นหอม
หอมนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อย
นิ่มนุ่ม
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีครับนะครับเมื่อกี้ ยังไม่ได้สวัสดีกล้องเลย ลองมาชิมดูหน่อยว่า
อ่ะลองชิมดูค่ะ
เกี๊ยวเกี๊ยวแห้ง
มันหอมดีอะค่ะลุงเด่น
เมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพนี่ชอบกินบ่อยอย่างนี้นะโอ้หมูสะเต๊ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ ว
โอ้สั่งยี่สิบไม้ได้เยอะอย่างนี้เลยนะ
อืม
อืม นุ่ม
ค่ะโอ้ดูดูเครื่องเขาเยอะมากเลยค่ะลุงเด่น
โอ้ นี่ครับ หมูสะเต๊ะแล้วก็ให้เครื่องมาสดๆอย่างนี้เลยครับดูนี่แล้วก็มี
ค่ะ
นี่น้ำกินกับหมูสะเต๊ะ โอ้เวลาชิมก็ ไม่ได้กินนานมากเลยนะหมูสะเต๊ะหาเจ้าที่อร่อยอร่อยกิน
ลองชิมดูค่ะ
นี่เวลาจะทานก็ต้องจุ่มอย่างนี้ อืม
ค่ะ
ซอสแบบฉ่ำมากเลย ที่เขาอะ
เป็นไงคะ
อืม เข้มข้นมาก มีแตงกวา มีพริกสด อืมอร่อย ไม่ได้กินอย่างนี้มานานละ
อืมนะ
อืม น่า
อร่อยใช่ไหมคะขอไม้หนึ่งหน่อย
นะ
ชิมดูก่อน ให้ลุงเด่นชิมไปเรื่อย
เวลาจะกินก็อย่างนี้นะจุ่มๆอย่างนี้นะ
ๆค่ะ
ขอให้น้ำซอสมาอย่างเงี้ยเธอดูดูเธอเอาหมดกลางแล้วมาถ่ายตอนตอนน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่นะ
อืม
เนี่ย นี่นะเดี๋ยวจิ้มจิ้มให้ดูใหม่เนี่ยอย่างนี้จิ้มแล้วก็อย่างนี้เลย เห็นไหมฉ่ำๆเลยเห็นไหม เนี่ยเวลาจะทานก็ แล้วมาเข้ากันดีลองกินกับ
กินกับหอมแดง
อืมครับ อืมอร่อย อืม กินกับพริกหนุ่ม
ถึงว่าร้านเขาขายแกร็บฟู้ดสั่งมาตลอดเลยเนาะลุงเด่นเนาะไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
แล้วหมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหมคะอืม
หมูสะเต๊ะหมดแล้วนะ
อร่อยค่ะ
อืมอืม
ใครอยู่เชียงรายก็ลองแวะมาทานดูนะอร่อยค่ะ
หน้าตาของหมูสะเต๊ะ อืม เสียอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ดูหน้าน้องฝ้ายไปก่อนก็ได้ ดูหน้าเนี่ยเนี่ย
นี่ ลูกสาวเขาเหมือนดาราจีนเลยเพื่อนๆเรามาเที่ยวเลยนะอืมขาวแบบเหมือนดาราจีนเลย
หน้าค่ะน่ารักเนาะ
อร่อยมากจะมาขาดไปนิดนึง
ค่ะ <laughs> กินไม่ค่อยละ
อืม
กินฟืดป่ะ
พี่ดินั่งอืม
เจ็บผมด้วยอ่ะ
อืม
ผมอ่ะ
ผมอะไรอ่ะ
ผมมันรู้สึกมีอะไรโผล่ออกมาก็ไม่รู้
เขาอ่ะ นี่ก็แบบเจ็บๆตรงนี้นะสองข้างเนี่ยรู้สึกมันเจ็บ
มันเหมือนมี
ๆอืม
งูจงอางบ่ งูจงอางโผล่ออกมา
เออมันไม่ใช่เขามันจะจงมันเป็นหัวงูออกมา เนี่ยเธอเธอลองเอานี่จุ๊บๆน้องยองโชว์ยกโชว์ให้ดูดีๆหน่อยเนี่ย ยกโชว์จานให้ดูหน่อย
ได้เรื่องเลยเออ
อันนี้ยี่สิบไม้เหรอทำไมได้เยอะจังเลยเนี่ยใครลองมาสั่งดูนะแล้วก็มีน้ำน้ำรอดน้ำราดอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วเวลากินก็ราดแบบฉ่ำๆเลย อืมกินหมี่แห้งกินอะไรอย่างนี้ได้ เอาเอาเอาจิ้มดีๆให้ดูหน่อย พี่จะให้เธอชิมดู นี่นะเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวลองจิ้มเอาไหมเอาเนี่ยจิ้มดู จิ้มพวกนี้ของเขาหน่อย มาได้ไงน้องสาวลูกสาวเขามาละ เขาให้ถ่ายหน้าด้วยเขาให้ถ่ายด้วย น้องเขาให้ถ่ายด้วย
อะไร
เดี๋ยวไปแอบถ่ายเอาก็ได้เธอถ่ายพี่หน่อยได้ไหม
อืม
เธอถ่าย
อร่อยค่ะ
เออเออทำไมตาเธอทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
เออเออนั่นคืออะไร
อ้าวแซ่บไม่ไม่อ่ะ
ทำไม ทำไมไม่มองกล้องแล้วทำไมดูตาแบบ
เอา
ตาไม่ปกติเลยอ่ะ
พอดีดูบนหัวอยู่
เฮ้
ดูงูบนหัวอยู่
เพลงอะไรนะที่มันมีงูออกมาอะไรเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
ตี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 อะไรนั่นแหละ
เอ๊ะไอ้ท่าหัวงูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สั่งหมูสะเต๊ะสักยี่สิบไม้ได้ไหมน้องเขาย่างได้ไหม มันมีไหมเรามาดูหน่อยสิ
ไม่มีแล้วไงไปลองไปสั่งดู
เธอถ่ายให้พี่หน่อยดิเห็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม เห็นเขาไหม ไม่ได้
หนึ่งสอง
ถ่ายอยู่แล้วซูมมาดูหน่อยสิ ซูมไม่ได้ซูมพี่นะซูมนางเอก เห็นไหม เห็นไหมข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวก่อนกลับเราจะให้น้องเขาฝากแล้วกันน้องให้น้องเขาฝากร้านให้แล้วกัน นะเรากินก่อน ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเราจะกลับเราจะให้น้องเขาฝากร้านร้านให้ว่าแม่มาอุดหนุนร้านหนูได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาจะพูดให้ไหมเรา
โอเคไหม ไม่รู้
เขาขี้อายมากเลยลองดูลองดูลองดูลุงเด่นจะลุงเด่นจะได้อมยิ้มหรือว่าจะได้
รอดูนะเออโอเค ได้หรือไม่ได้
<laughs> อ่ะกินไปก่อนกินกินกิน <laughs> เดี๋ยวมันจะติดคอ
อร่อยละ อร่อยละ
มือสั่น
ทำน้ำซุป
มือสั่นจะนำนะ
ทำน้ำเขาหก ทำน้ำเขาหกเขาจะด่าป่ะ เขาจะด่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะลุงเด่นนะ
มือสั่นไปหน่อย
อืมใจเย็น
มือสั่นน้ำเขาหกไปหมดเลยเมื่อกี้
ๆมือสั่นแล้วอย่าขาสั่นนะ
มือ มือหนึ่งก็จุ้มกันอยู่มือหนึ่งก็นี่ตาไปอยู่อีกที่หนึ่งไง
<laughs>
ปกติพูดเก่งอยู่ใช่ไหม เอาแล้วให้น้องฝากฝากร้านให้หน่อยครับ
เอ่ อย่าลืมมาทานกันนะคะ ร้านบะหมี่เกี๊ยวเยาวราช
อ่ามีเกี๊ยวเยาวราชสาขาเชียงรายเนาะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับที่ไหนเนี่ย
อยู่ห้าแยกพ่อขุน
ห้าแยกพ่อขุนนะตรงข้ามกับโลตัสเล็กเนี่ยแหละครับมีมีโอกาสก็มาอุดหนุนได้
ทางไปสนามกีฬากลางจะอยู่ตรงข้ามโลตัสค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากๆนะครับครับขอบคุณครับเฮียอร่อยมันครับ กินข้าวอิ่มก็ไปแล้วนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองแวะมาชิมดูก๋วยเตี๋ยวกวางตุ้งเยาวราชนะตรงข้ามกับโลตัสเอ็กเพรสก่อนถึงห้าแยกพ่อขุนนี่ครับกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยวก็หัวแตกแล้วพี่น้อง
ค่ะ อืม ขับรถไปไหมคะ ขับรถไปอยู่นะ
ตอนถ่ายคลิปได้อยู่
นะ
ไม่อยากให้ปิดคลิปเลยอ่ะ
หรือให้หนูขับให้ไหมพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้หนูขับให้ก็ได้
เออไม่เอาอะ
นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับให้ก็ได้
ไม่อยากให้ปิดคลิปเลยอ่ะกลัวหัวแตก
<laughs> ให้อืมไม่ได้แตกเพราะหนูหรอกอาจจะแบบลื่นบันไดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นอุบัติเหตุใหญ่อะ
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่เอาอ่ะอย่างนั้นอ่ะ ไปแล้วนะครับ
<laughs> หนูไม่ค่อยทำร้ายใคร หนูทำร้ายคนไม่เป็น
ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารีบรีบปิดคลิปเถอะรีบรีบเตรียมตัว มีซอยไหนบ้างเนี่ยพี่ไปโรงพักก่อนดีกว่าวะ
เออไม่แจ้งความเหรอ
ฮะ ไปไปโรงพักแล้วไปโรงพักในตัวเมืองนี่แหละ
อ่ะลองไปแจ้งไว้ก่อนก็ได้นะ ก็จะดีเหมือนกัน
ไม่ใช่ไปแจ้งไปขอตำรวจช่วยเนี่ย จากแตกห้าเข็มก็จะแตกสักสามเข็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า
เขาให้เข้าในซอยนี้ได้เหรอ
ได้ ที่ขอห้ามเข้าอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าเขาห้ามเข้า นี่เห็นไหมขับรถตอนเนี้ยสับสนไปหมดแล้วน่ะ
ไปทางไหนดีเนี่ยโรงพักไปทางไหนวะ
เออ กลับบ้านถือว่านอนนอนนี่
ไปดีกว่า
เอ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้องใครชอบก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะคลิปเนี้ยกลัว
เอ้ย
แต่ว่าบะหมี่เขาอร่อยอยู่ใช้ได้
ใช้ได้ข้าวมันไก่ก็อร่อยค่ะ
อืม
ออเดอร์เต็มเลยนั่นน่ะ
ไปทางไหนเนี่ยทำไมทำไมต้องเข้ามาขับรถมาเข้าในเมืองเรื่อยๆนี่ เราต้องกลับไปทางนู้นนะบ้านเราอ่ะ
ก็ไม่รู้เธอสิ ให้โอกาสเธอเนี่ยตั้งสติค่ะสตินะคะ สตินะคะ
อิกอิก อิกคิวซั
<laughs> จ้า
ง
<laughs> สติมา
สัญญาเกิน
อืม
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เรียนกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับเตรียมกลับบ้านไปหัวแตกดีกว่าไปครับบ๊ายบาย
ค่ะ จ้าบ๊ายบายค่ะ